สวัสดีนะคะ ชวนมาทำดอกไม้ สีแดงสดเลยตัวนี้ คีบอัดก่อนค่ะ ตัดให้เป็นฟันปลานะคะ ตัดให้เป็นฟันปลาก่อน ฟันปลา นี่นะ หลังจากนั้นก็คือเกสรตัวนี้ของเรา เกสรฝอยธรรมดาเรานี่แหละค่ะ พันก้านนะคะ พันก้านเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้ กะระยะนะคะ กะระยะและโอบเขา โอบจิกๆนิดนึง ให้เขาเป็นป่องๆ อย่างนี้ โอบขึ้น อีกอันหนึ่งค่ะ ใช้แค่2แผ่นค่ะ ตรงที่ว่างนะ นะคะเขาจะป่องๆ นี่เขาจะเป็นเกสรพระอาทิตย์ เกสรพระอาทิตย์ก่อน หลังจากนั้น ใช้สีแดงเลยค่ะ เอาแค่3แผ่นพอ ถ้าอยากได้หนาก็จะโอบเข้าไปอีก เพราะว่าถ้าเป็นเกสรพระอาทิตย์ก็คือเข้าบล็อกได้เลย นี่อย่างนี้นะ เกสรพระอาทิตย์ แต่ครั้นี้ก็คือจะทำเป็นดอกปักเลยค่ะ จะทำเป็นดอกปักโดยที่ ไม่ได้เข้าบล็อกอะค่ะ เกสรฟันนี่นะ ฟันนี่เรานี่แหละ เกสรฟันหยัก ตัดตรงปลายเขา อย่างนี้ อันนี้เอาแค่3นะคะ เพราะถ้าทำหนามากคลิปเขาจะยาว กะว่าถ้าทำเป็นดอกปักเลยก็คือ มันจะคลิปจะยาวเกินไปค่ะ ตัดแล้วก็อย่างนี้นะ แต้มกาวเลยค่ะ แต้มกาวแล้วก็ค่อยปักเข้าไปเลย กาวยังไม่แห้ง โอบแล้วก็ประคองเขานะคะ ให้เขาดูแอ่นๆ จะเรียงยังไงก็ได้ค่ะ จะเรียง5มาเลย เรียง4 เรียง3ได้หมด แต่นี้จะทำแค่3 แล้วก็ทำสับหว่างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้ แล้วก็เข้าตรงนี้เนาะ ก็จะเป็น3 ตรงนี้นะคะ เป็น3แล้ว ไม่ได้เว้ากลีบนะคะ ทำแบบธรรมชาติเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะตัดแต่งกิ่งก็ได้ แต่นี่คือ ไม่ได้ตัดให้มันดูเหมือนโอบเหมือนโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาตามนี่เลย อย่างนี้ เข้าอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็สับวางตรงรูที่ว่างค่ะ นะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วสุดท้ายค่ะ ที่ไม่ได้ตัดให้มันโค้งมันเว้าเพราะว่า ความที่กลีบเขากับไอตัวไส้พระอาทิตย์น่ะ เขาจะเท่าๆกัน ถ้าจะตัดให้โค้งก็คือต้องเอา ตรงเกสรพระอาทิตย์เนี่ยให้ต่ำลง เรียบร้อย เพิ่มกลีบเข้าไปได้เลยนะคะ นี่ก็กะว่าจะทำหนา ถ้าจะทำหนากว่านี้ก็คือเพิ่มกลีบได้เลย เรียบร้อยอย่างนี้ อันนี้ให้ชื่อดอกว่า ดอกป๊อปปี้ค่ะ ป๊อปปี้ซ้อน พอดีไปเห็นดอกป๊อปปี้ของฝรั่งอะค่ะ เขาจะซ้อน แต่ไม่รู้ชื่อนะคะว่าเป็นพันธุ์อะไร เอาแค่ป๊อปปี้ซ้อนก็พอค่ะ ดอกป๊อปปี้ซ้อน เรียบร้อยค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ